สวัสดีค่ะ แก้วตาเม้าท์ดวงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NineEntเด็ดดวง วันนี้นะคะ แก้วจะมาบอกว่าราศีไหนมีคู่แล้วจะเฮงแบบ double เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะว่าราศีไหนนะคะที่จะมีคู่แล้วเฮงแบบ double เออนะคะอาจจะเป็นคนที่เคยมีคู่แล้วก็ได้นะ แบบไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าคนมีคู่แล้วแบบเอ้ยฉันไม่ฟัง อาจจะแบบว่าบางทีอาจจะมีแล้วก็ยิ่งเฮงหรือวันนี้อยู่ดีก็มีเซอร์ไพรส์นะคะจากคู่ของคุณก็ได้เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ ราศีเมษมาดูซิว่าความรักของคุณนะคะ เป็นไงบ้างว่าเอ้ยมาแล้วจะเฮงปังปัวหรือเปล่านะคะ มาดูซิ อืมโอเค โอ้โห คนราศีเมษเอาจริงๆ อันนี้ถือว่าดีมากไพ่ขึ้นในเรื่องของคำว่าการเงินเออนะคะหมายความว่าคุณมีคู่คู่อาจจะเปย์ก็ได้ แต่ว่าไพ่ใบนี้ต้องระวังการพูดการจากันนิดนึงนะ เช่นเหมือนบางทีคุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้เท่านี้บางบางทีเราก็รู้สึกว่าเออนิดๆหน่อยๆก็ดีไม่เป็นไรหรอกนะคะ ถือว่าช่วงนี้ในความรักถือว่าดีนะคะ คู่ก็เปย์คุณอยู่ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูด บางทีพูดไปพูดแรง พูดไม่ได้นึกถึงจิตใจกันอ่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับราศีเมษราศีเมื่อกี้เมเมษเนาะราศีพฤษภอืม ใครราศีพฤษภบ้างมาดูซิราศีพฤษภความรักมีคู่จะเฮง double หรือเปล่า มาดูนะคะอ่ะไพ่ถือว่ากำลังดีอืมดีเลยค่ะ แก้วมองว่าการที่คุณมีคู่เนี่ยค่อนข้างดีกับตัวคุณมากเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าอาจจะข่มคู่ได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายก็จะค่อนข้างเกรงใจเออนะเรียกว่าเกรงใจดีกว่านะ นิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักคุณทั้งสองคนเนี่ยดูแลเอาใจใส่กันดีเลยนะคะ ประคับประคองกันได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้ไม่น่าห่วงเลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะจ๊ะอืม
แล้วเกณฑ์ของการแบบได้ได้โชคแบบ double จากคนรักมีไหมฮะพฤษภ
ถ้าได้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เหมือนชี้นกเป็นนกและชี้ไม้เป็นไม้มากกว่าเออ
ได้ดั่งใจแต่ว่าไม่ได้ของ
ถูกต้องอารมณ์เหมือนประมาณว่าอ่ะฉันอยากได้นี่ก็แอบจะบอกนิดๆหน่อยๆอารมณ์บอกช่วงนี้แบบว่าข้อมือข้อไม้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเอ้ยพูดยับยับไปเดี๋ยวเขาก็กระวีกระวาดไปหามาให้คุณเองนะคะอ่ะมีคุณส้มซ่าบอกราศีตุลแล้วก็ราศีกรกฎนะคะอ่ะ มีคุณจิรัชยาบอกว่าช่วยเช็คราศีโบอเล็กหน่อยค่ะโบอเล็กอ๋อ
น้องโบแต่ว่า
อ๋อ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่รู้ อันนี้อ๋อแบบอยากรู้ใช่ไหมอ๋อ
น่าจะเป็นเอฟ
เดี๋ยว
ซี
เดี๋ยวเผื่อ
โบเกิดสี่มิถุนา
อ่าฮะ
อเล็กเกิด September สิบห้ากันยา
อ๋อ จริงๆเมถุนกับกันยา จริงๆถ้าเป็นเมถุนเนี่ยก็น่าจะเป็นเดี๋ยวนะมิถุนากรกฎาสิงหากันยา เอ่อเป็นพันธุเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันเออนะคะอีกคนนึงเป็นกัมมะเป็นเป็นเหมือนช่วยในเรื่องของการงานก็ถือว่าอันนี้แค่เราดูภาพรวมเนาะทั้งสองคนก็น่าจะเป็นอะไรที่เหมือนช่วยหรืออาจจะมีได้ทำงานร่วมกันก็ได้ไม่รู้เคยมีหรือเปล่าอันนี้แกก็ไม่ได้รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานร่วมกัน นะคะแล้วก็มีกรกฎสิงห์อ่ะเรามาต่อราศีต่อไปดีกว่าได้แก่
มิถุน
เมอ่ะเมถุนอ่ะมาดูซิเมถุนเป็นยังไงบ้าง โอ้ยเมถุน
เอ็นดูเหรอเห็นไพ่แล้วเอ็นดู
<laughs> เห็นไพ่แล้วแบบว่าอืมอืม <laughs> นะคะเมถุนช่วงนี้ต้องบอกว่าเมถุนเป็นอะไรที่ เป็นราศีที่อย่าบอกอย่าพูดว่าน่าสงสารเลยเห็นใจเขาดีกว่าตั้งแต่ราหูเข้าก็เจอปัญหาพฤหัสเสาร์เข้าคือมีปัญหาหมดเลยเมถุนขนาดเขาย้ายออกไปแล้วนะคะตำแหน่งดาวต่างๆยังไปอยู่ตำแหน่งที่มันแบบ ไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีมิถุนเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักของคุณก็เช่นเดียวกันค่ะแก้วมองว่า <laughs> นะตอนนี้เนาะอาจจะยังแบบคือมีคู่อะแต่เหมือนเราต้องไป support คู่มากกว่าอาจจะไม่ได้แบบเฮงแบบปังปุริเย่สักเท่าไหร่นะแล้วก็ราศีเมถุนนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีการรอคอยคนรักเก่ากลับมาด้วยซึ่งมันเหมือนการกลับแต่ว่าไม่ได้กลับมาจริงๆเหมือนแค่เป็นการรอคอยเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะ อ่ะ ราศีกรกฎ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องเจอความรักที่ผิดหวังก่อนแล้วถึงจะเจอความรักที่มัน happy สดใสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเฮงของคุณน่าจะเป็นการเฮงที่ผ่านความเจ็บปวดมาแล้วชั่วหนึ่ง <laughs> ช่วงหนึ่งอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วถึงจะได้เจอคนที่ดีแล้วก็เจอคนที่เหมือน support คุณนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจเป็นช่วงเรียนรู้ในเรื่องของความรักไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วตอนนี้เนี่ย ดาวเสาร์ก็มาเล็งในเรื่องของตำแหน่งความรักด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎแก้วมองว่าก็คล้ายๆราศีมิถุนเหมือนกันที่เหมือนแบบความรักอาจจะยังไม่ได้แบบ happy ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ บอกก่อนเลยใครนะคะที่มีคู่แล้วยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์มีข่าวดีเรื่องการแต่งงานค่ะ อ่าใครราศีสิงห์แอดมินหรือเปล่า <laughs> มีไหมอ่าราศีสิงห์อ๋อแต่งวันแต่งวันนี้แหละสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ <laughs> นะเออถ้าเขาไม่ขอเราเราขอเขาได้เลยนะจ๊ะอ่ะนะเป็นว่าคือณตอนนี้ถ้าโสด ก็จะมีคู่ แต่ถ้ามีคู่แล้วก็จะมีเกณฑ์นะคะ ได้ข่าวดีเรื่องการแต่งงานนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้แบบฟ้าผ่าเลยก็ได้นะ เออ อยู่ดีวันนี้ก็แบบเฮ้ยเธอเรามาเป็นแฟนกันไหมอ่าหรือเธอเรามาคบหาดูใจกันมานานแล้วเรามาแต่งงานกันเถอะอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นราศีเมื่อกี้ราศีอะไรแล้วนะคะ ราศีสิงห์เออนะคะ ในเรื่องของความรักก็ถือว่าดีมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะอ่าราศีกันเป็นราศีหญิงสาวนะ มาดูซิราศีกันเป็นยังไงบ้าง อืม ราศีกัน โอ้โห ราศีกันในเรื่องตอนนี้ความรักเป็นอะไรที่นิ่งๆมากนะคะ ถือว่านิ่งจริงจังเลยค่ะ เป็นอะไรที่อาจจะยังไม่ได้มีความรักที่ดูหวือหวา คือถ้าคุณมีคู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะเป็นในแพทเทิร์นเดิมๆนะคะ เช่นเคยไปกินข้าวดูแลกันยังไงก็ดูแลเดิมแต่ไม่ได้มีปัญหาที่เหมือนแบบว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการเลิกรากันนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดแก้วก็มองว่ายังโสดอยู่นะสำหรับชาวราศีกันนะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของอาจจะเบื่อเบื่อน้อยๆด้วยในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ในเรื่องความรักอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะคะ ราศีตุลราศีแม่หมอเองนะคะ มาดูซิราศีตุล ขอหยิบไพ่ดีๆ <laughs> ให้กับตัวเอง อย่างนี้ไม่ได้เนาะไม่ได้อะมา โอ้โห ราศีตุล ก็ถึงขั้นโอ้โหเหมือนกันนะ ราศีตุลนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีเกณฑ์คนที่โสดก่อน คนที่โสดเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะได้ชนะใจใครสักคนหนึ่งแต่เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆจนคุณแบบแทบจะท้อหรือถอยแทบจะถอยออกมาแล้วอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอยู่ดีก็เหมือนคดีพลิกอ่ะจากที่จะไม่เอาละฉันไม่อยากต่อสานต่อแล้วเขาดันเขาเรียกเหมือนแบบเกมรุกเข้ามาทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณแบบยอมแพ้เลยหรือเปล่า หรือพร้อมที่จะไปใหม่ต่อนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวมันจะมีให้ระวังการทะเลาะความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการไม่คาดหวังก็คือไม่ผิดหวังสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะอ่ะแล้วชาวราศีตุลก็จะแบบเขาเรียกว่าเป็นชาวราศีแห่งผู้ให้เออนะคะก็เชื่อแหละว่าชาวราศีตุลทุกคนนะคะจะเป็นคนที่เหมือนแบบเวลาให้ก็ให้ในความรักเต็มที่แต่เวลาคือแบบตัดก็คือตัดเลยนะ ใครเป็นบ้างราศีตุลใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะอ่ะต่อไปราศีพิจิกค่ะมาเมื่อกี้ตุลแล้วนะพิจิกมาดูสี มาพิจิกพิจิกพิจิก โอเค ราศีพิจิกนะคะอ่า เขาบอกว่าแค่คุณนึกนะคะว่าแบบฉันอยากที่จะแบบว่าเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าแยบแยบขอคนรักสักนิดนึงอยากได้อันเนี้ยอ่าเดี๋ยวเขาก็รีบหามาให้คุณแล้วค่ะหรือวันนี้คุณอาจจะแบบอยู่ดีก็มีเงินโอนในบัญชีสักห้าหลัก หรือหกหลักบางคนเจ็ดหลักก็ได้นะนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะมีเกณฑ์ได้เงินจากคนรักของคุณบอกเลยว่าเฮงนะเฮงอยู่นะเก๋อยู่นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิก ปุปังมากเลยนะคะ
แล้วถ้าโสด
ถ้าโสดถ้าโสดตอนนี้ยังถ้าโสดต้องรอก่อนสำหรับชาวราศีพิจิก
ยังเป็นเศร้าเลย
ต้องเศร้าไปก่อนไม่ใช่หรอกจริงๆช่วงนี้ชาวราศีพิจิกคิดแต่เรื่องเงิน นะคะเพราะดาวตอนนี้ดาวกำลังอยู่ในช่วงตำแหน่งการเงินอ่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอาจจะเป็นช่วงของการหาเงินใครหวังเรื่องเงินมีเกณฑ์กันได้นะอันนี้แถมแถมแถมให้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก
หาเองก็ได้
<laughs> มาต่อไปนะคะราศีธนูมาดูสีธนู โอ้โหธนูเกิดอะไรขึ้น ขอโทษนะคะราศีธนูไม่ได้ตั้งใจหยิบไพ่แบบนี้จริงๆ <laughs> ราศีธนู วันวาเลนไทน์วันนี้ต้องเป็นอะไรที่ประคับประคองมากๆเลยนะคะเพราะอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับความรักหรือคู่ได้นะนะวันนี้ควรน่าจะเป็นวันที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่าหาเรื่องทะเลาะกันจะดีที่สุดเรื่องเก่าๆที่มันเคยผ่านแล้วปล่อยมันไปค่ะอย่าไม่ต้องไปสนใจมันนะคะผ่านแล้วผ่านไปเลยดีกว่านะคะประคับประคองดีกว่าส่วนคนที่โสดเนี่ยแก้วมองว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วง hard time นะคะของคนที่เกิดราศีธนูนะเพราะฉะนั้นเอาว่าหนุนใจเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไป ราศีมังกร มามังกรมาดูสีมังกร เฮ้ยมังกรเดี๋ยวนะอีกใบหนึ่งใบสุดท้าย มา ชาวราศีมังกรต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าความรักของคุณนะคะ อยู่กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ชาวราศีมังกรในเรื่องความรักยังไม่โดดเด่นเลยนะคะบางคนเนี่ยแก้ว่าน่าจะเหมือนที่แก้พูดตอนต้นต้นนะคะต้นว่าแบบว่าอาจจะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองพาตัวเองไปเที่ยวพาตัวเองไปหาความสุขนะคะมากกว่าหาความรักส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยในช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าให้ระวังการมีปัญหาทะเลาะกับคนรอบข้างรอบตัวนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะเอาว่าชาวราศีมังกรในเรื่องความรักก็ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะมาดู สำหรับชาวราศีกุมบอกก่อนเลยว่า มีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะกลับมาเออความรักนะคะหรืออยู่ดีคนเก่าๆอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะเอาของเอาดอกไม้มาให้แล้วก็บอกเออขอโอกาสฉันเถอะฉันอยากกลับมานะหรือใครนะคะที่ทะเลาะกันอยู่นะคะในวันนี้อาจจะได้คืนดีกันก็ได้นะก็ถือว่าการเป็นเป็นเฮงในในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะส่วนคนที่โสดนะคะแก้มองว่าความรักของคุณเนี่ยก็อย่างที่บอกตั้งแต่เหมือนเหมือนคนมีคู่เลยก็คือมีเกณฑ์ที่จะมีคนรักเก่ากลับมาเช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับคนโสดนะคะอ่ะราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีมีนมาดูสี โอ้โหราศีมีน <laughs> โอ้โหอีกแล้วนะ อ๋อแม่จ๋าราศีมีนไม่ค่อย work เลยราศีมีนในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณในช่วงนี้เขาเรียกเป็นช่วงฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ปัญหาเยอะเหลือเกินนะคะ รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยแก้วขอให้เป็นวันที่ดีของของชาวราศีมีนดีกว่านะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างของชาวราศีมีนได้ด้วยเช่นเดียวกัน เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่โสดนะคะ แก้วก็ต้องบอกก่อนว่าก็ยังโสดอยู่นะ ความรักยังไม่โดดเด่นแล้วเหมือนช่วงนี้คุณมีเรื่องเครียดนะคะ หรือรู้สึกว่าเจอแต่ความรักที่ไม่ดีราศีมีนนะนะคะ มีมีหลายหลายท่านนะบอกว่าราศีมีนเนี่ยเป็น เป็นราศีที่เหมือนแบบอาภัพเรื่องความรักแต่จริงๆแก้วก็แก้วมองว่าอาจจะไม่ได้อาภัพหรอกแต่หมายความว่าจะเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะที่บางทีเราก็รู้สึกว่าปรับตัวหรือเหมือนอารมณ์หวั่นไหวไปง่ายนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะ จบแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ